อยากทำเงินได้ในออนไลน์ต้องเริ่มจากเอาตัวเองมาออกหน้ากล้องในมือถือก่อน พยายามเอาหน้าคุณมาขึ้นหน้ากล้องให้ได้ จะเป็นวิดีโอจะเป็นไลฟ์สดก็ได้ วิดีโอเริ่มจากหนึ่งนาทีได้ครับ ถ้าไลฟ์สดแล้วอายเริ่มจากไลฟ์สดสิบนาทีได้ครับ เริ่มจาก step เล็กๆก่อน จากนั้นเนี่ยค่อยๆทยอยเอาสินค้ามา try in เข้ามาขาย การขายเนี่ยเราจะไม่ขายตรงๆครับ เราจะขายแบบโดยอ้อม การขายแบบโดยอ้อมยกตัวอย่างเช่นนะครับ สมมุติว่าคุณจะขายยาลดน้ำหนักถูกไหมครับ คุณจะไม่พูดถึงยาลดน้ำหนักหรือมากินโชว์ครับ แต่ว่าเราอาจจะบอกสูตร ห้า สูตรอาหารลดน้ำหนัก ถ้าเกิดว่าคุณกินคุณสามารถลดน้ำหนักได้ ซึ่งแน่นอนครับ การกินอาหารลดน้ำหนักมันลดจริง แต่มันทรมานในเรื่องของการกิน เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำทั้งหมดนี้ไม่ได้ เนี่ยเป็นยายี่ห้อนี้ก็ว่ากันไป หรือเป็นสินค้ายี่ห้อนี้ แน่นอนครับ คนเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ต้องการความยุ่งยาก คุณเองต้องทำ story คอนเทนต์แบบนี้ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะขายของใน TikTok อันนี้ยกตัวอย่างนะ อันนี้สำหรับยาลดความอ้วน ต่อมาสมมติว่าคุณอยากจะขายพวกเวย์โปรตีนล่ะ เออ เราก็ไม่ต้องมานั่งชงให้เขาดู หมดสมัยแล้วที่เราจะมานั่งชงเวย์โปรตีน เขาไม่ได้อยากรู้ครับ แต่ว่าเวย์โปรตีนมันช่วยอะไรล่ะ มันช่วยให้มีกล้ามเนื้อ คุณก็บอกวิธีการสร้างกล้ามเนื้อโดยการที่คุณมาออกกำลังกายดีไหม บอกวิธีการยก weight บอกน้ำหนักของ weight หรือการกินอาหารบางอย่าง เพื่อให้คุณมีกล้ามเนื้อ เช่น กินอกไก่ปั่นนู่นนี่นั่น แต่แน่นอนครับ มันยุ่งยาก แสดงว่าวันนี้ถ้าคุณอยากขายของใน TikTok เป็นยังไงครับ ทำ story คอนเทนต์ที่สร้างความยุ่งยากให้ลูกค้าก่อน แล้วให้ลูกค้ามาปิดช่วงท้ายครับว่า เฮ้ย แต่มันจะง่ายนะ ถ้าแกแบบไม่อยากออกกำลังกาย ไม่อยากออกเออไม่อยากกินแบบอกไก่ แกไม่อยากกินอาหารลดน้ำหนัก แกมากินตัวนี้สิ แค่นั้นเองครับ เราไม่ต้องบอกราคา มาบอกใต้คอมเมนต์หรืออะไรก็ว่ากันไป หรือให้เขาทัก inbox หรือกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ก็ว่ากันไป อันนี้เป็นไอเดียที่สำหรับแม่ค้าออนไลน์ที่อยากขายของใน TikTok นะครับสำหรับใครอยากได้เทคนิคตัวไหนเพิ่มนะ เกี่ยวกับการเป็นแม่ค้าออนไลน์ใน TikTok การขายใน TikTok การสร้างตัวตนใน TikTok พิมพ์ไปใต้คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวโอป้าจะทยอยทำคลิปตอบคุณให้นะครับ ใครชอบคลิปนี้พิมพ์ชอบครับ เป็นประโยชน์กับการขายคุณมาก ไปทำ story คอนเทนต์แบบนี้กันมานะครับ